กราบสวัสดีผมเชฟแพ็คว่าแซ่บแซ่บเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาผัดแข่สู่กินครับพี่น้อง ใส่น้ำมันหมูเข้าไปเด้อพี่น้อง ตั้งกระทะให้ฮ้อน ใส่กระเทียม พริกที่เตรียมไว้นะครับ ผัดให้หอมเด้อพี่น้อง คั่วบักพริกคั่วกระเทียมไปก่อน ให้มันออกทรงสีออกใหม่ๆ นิดนึงมันถึงหอมว่าซั่นดอก ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไป ผัดเข้าไป ผัดเข้าไปให้มันสุดโลกโย่ <laughs> เอา เริ่มเหลืองได้บรรยากาศแล้วพี่น้อง ได้ที่แล้วแล้วก็ใส่เนื้อแข่ บัดทีนี้พี่น้อง ใส่เนื้อแข่เข้าไป นี่เนื้อแข่เป็นจั่งใด คือเนื้อไก่บ่หมู่เจ้าว่า เอาผัดให้หอมบัดทีนี้ ผัดเข้าไป ผัดให้มันสุก สุกแล้วสิพาปรุงพี่น้อง เอาใส่น้ำปลาลงไป เพิ่มความนัว ใส่ผงชูรสเข้าไป ตามด้วยน้ำตาล ซอสใส่เข้าไปอีก เพื่อความเค็ม เอาเสร็จแล้วบาดนี้ ใส่ใบกะเพราลงไปนำเด้อ สิพาซิมซั่นดอกว่า เอา เดี๋ยวตักก่อน สิพาซิมแซ่บๆ เบิ่งกันนะ เป็นจั่งใด ตาแซ่บเนาะมึงเนาะ อื้อหือ น้ำลายกูแตกนำเลย แซ่บอยู่บ่ แซ่บบ่ เป็นจั่งใด
ฮ้อน
โอ้ย ห่ามึงฮ้อนเสย เอา เอา ฮะ เป็นจั่งใด
แซ่บ
โอ้